อุทยานแห่งชาติทั้งหมดเกือบทั่วประเทศนะคะ อุทยานแห่งชาติเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศก็เตรียมที่จะกลับมาให้บริการอีกครั้งหลังจากที่ปิดไปชั่วคราวในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักค่ะ ซึ่งก็ต้องมีมาตรการใหม่เพื่อที่จะตรวจสอบคนที่จะเข้าไปใช้บริการ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทดสอบความพร้อมของแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งขณะที่มาตรการก็จะกำหนดไว้เข้ม ไม่ว่าจะเป็นการใช้โฟมและขยะพลาสติก ถ้าทำให้เกิดขยะที่อุทยานแห่งชาตินักท่องเที่ยวจะต้องนำกลับออกมาด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ทดสอบการใช้สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันไทยชนะ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติศรีลานาด้านอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งในพื้นที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก ที่ให้เปิดบริการวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ตามวิถีการท่องเที่ยวแบบใหม่ โดยผู้ที่ต้องการท่องเที่ยวต้องทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว จากนั้นจะได้รับรหัสการจอง เมื่อถึงวันจองต้องมาก่อน สิบ นาที และแสดงรหัสการจองพร้อมเอกสารยืนยันตัวตนต่อเจ้าหน้าที่ หลังชำระค่าธรรมเนียมจะต้องเช็คอินด้วยแพลตฟอร์มไทยชนะ ก่อนจะผ่านการคัดกรองโรคและต้องรักษากฎระเบียบอุทยานแห่งชาติ รวมถึงรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและหมั่นล้างมืออยู่เสมอ สำหรับการท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองล่วงหน้าจะได้สิทธิ์เข้าเที่ยวต่อเมื่อนักท่องเที่ยวที่จองผ่านแอปพลิเคชันเดินทางกลับ หรือยอดจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงเวลานั้นๆไม่เกินจำนวนที่รองรับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ทั้งได้รับ ความเพลิดเพลินทั้งได้รับความรู้ตลอดจน ควบคู่ไปกับการ รักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันครับได้ดำเนินการถูกต้อง สอดคล้องกับนโยบายของ กระทรวงสาธารณสุขในการ ป้องกัน เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้นักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วเกิดความปลอดภัย
การติดตามลักษณะอากาศเช่นนี้มีสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้เฝ้าดูอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสถานการณ์เรื่องของพายุที่กำลังจะเข้าหรือว่ามีแนวโน้มซึ่งมีเจ้าที่อุทยานดูอยู่แล้วเนี่ย มีความไม่ปลอดภัยเราก็จะทำการปิด ในอุทยานที่มีน้ำตกแห่งนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ปัญหาขยะเป็นปัญหาที่อุทยานแห่งชาติหลายแห่งประสบในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นจะมีการห้ามนำพลาสติกและโฟมเข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาด และเมื่อกลับออกมาจะต้องนำขยะกลับออกมาด้วย
ในเรื่องของการนำขยะ ออกคืนสู่ ข้างนอกนะฮะในนอกเขตอุทยาน เพราะฉะนั้น ก็จะมีการคัดกรองขยะตั้งแต่ต้นทางคัดแยกขยะนะฮะตั้งแต่ต้นทางนะฮะว่าขยะไหนที่เราจะนำออกไปทิ้งข้างนอกนะฮะในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับก็จะมีเรื่องของการนำขยะตัวนี้ไปที่มีการคัดแยกตั้งแต่ต้นทางแล้วเนี่ยไปให้จัดการตามกระบวนการของทางส่วนท้องถิ่นต่อไป
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ ได้กำหนดให้อุทยานแห่งชาติในการดูแล สิบห้า แห่งเปิดให้บริการ เจ็ด แห่ง และจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการดังนี้ อุทยานแห่งชาติศรีลานนาไม่เกิน สองร้อย คน อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยไม่เกิน สามร้อยสิบ คน อุทยานแห่งชาติออบหลวงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกไม่เกิน สองร้อย คน อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ไม่เกิน หนึ่งร้อย คน อุทยานแห่งชาติแม่ปิงไม่เกิน ห้าสิบ คน และอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังไม่เกิน หกสิบ คน